ครับ สวัสดีครับ ช่องหน้าไม้ช่างน้อยศาลายาครับ วันนี้จะมาส่งงานครับ เป็นพยุงดำครับ ปืนศูนย์ครับ พยุงดำลายไฟครับ ชักเจ็ดสิบครับยิงปลายสี่สิบห้า ปีกกันตายห้าสิบห้าเซนครับ เป็นพยุงดำครับ แกะแท็กเกอร์ทั้งลำครับ ปืนศูนย์ไกลละครั้งครับ ลายให้ครับ ปืนศูนย์ก็จะเริ่มต้นที่ ห้าพันห้าร้อย รวมส่งครับ อุปกรณ์พร้อมยิงครับ ขอบไกสเตนเลสครับ ลายดำครับ แกะแท็กเกอร์ให้ครับ ถนัดมือครับ เซฟข้างครับ เซฟข้าง อุปกรณ์พร้อมยิงครับ ห้าพันห้าร้อย ครับ รวมส่ง เริ่มต้นครับ ไม้ประดู่ครับ ตัวนี้เป็นพยุงดำครับ ติดไฟนิดนึงครับ ลายสวยครับดำเข้ม ตัวนี้จะเป็นเล็งรางครับ เล็งราง ไม้ประดู่ครับ ไก่เซฟนกครับ สามพันห้าร้อย รวมส่งครับ อุปกรณ์พร้อมยิงครับ แกะเช็คเกอร์ให้ครับ ขอบไกสเตนเลสครับ เป็นไม้ประดู่ครับ ปีกค้างคาวครับ ห้าสิบเซน ใส่ยางได้ห้าเส้นครับ แถมอุปกรณ์ให้พร้อมยิงครับ ตัวนี้เป็นกำคอร่องนิ้วครับ รางกลมครับ ปีกค้างคาวห้าสิบเซนครับ รางกลม ไม้ประดู่ครับแกะเช็คเกอร์ให้ครับ สามพันห้าร้อย รวมส่งครับ อุปกรณ์พร้อมยิง สนใจก็สั่งทำได้ครับ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ เก้า ครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่างน้อยศาลายาด้วยครับ ขอบคุณครับ